โอเค มาลองดูข้อนี้กันเนาะโจทย์ข้อนี้สั้นๆเลยนะ ให้หาค่าของอะไรครับซิกมา n เท่ากับ0ถึงตี้ของไอ้ก้อนนี้มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอเค เรามาดูกัน หลายคนเจอโจทย์ข้อนี้ตกกระจายโอ้โห โจทย์อะไรวะเนี่ย คือยังไงครับ หลายคนตกใจก็คือผลบวกอนันต์หลายคนก็กลัวอยู่แล้ว แถมมาเจอแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยไซน์พายส่วน12หาค่าออกมาไม่ได้ นะครับ ไม่ได้อยู่ในรูปมุมมาตรฐานก็ตกกระจายจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ถือว่าไม่ยากมากนะครับ เพียงแต่ว่าต้องมีหลักการมอง นะครับ ใช้ความรู้เรื่องอนุกรมอนันต์ คราวนี้หลักการมองเวลาเจอโจทย์อนุกรมอนันต์ที่มันแบบดูเยอะๆยากๆอย่างนี้เนี่ยทำยังไง พี่โอ๊คเคยสอนไปแล้วครับ ถ้าอยากให้ง่ายทำไงครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยอนุกรมอนันต์ถ้าอยากให้ง่าย เราต้องมองให้ออกก่อนว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมอะไร นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเรามองออกว่าเป็นอนุกรมอะไรก็คือจบ ใช่ป่ะ ต้องเก็ตตรงนี้ก่อนนะคราวนี้โดยส่วนใหญ่ ข้อสอบ ถ้าเกิดอยู่ในระดับไม่ยากมากปานกลางเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะครับ มันจะมีอยู่2ตัวหลักๆ2ตัวคืออะไร1อนุกรมเรขาคณิตครับ เรขาคณิตออกบ่อย2อนุกรมอะไร telescopic ก็ออกบ่อยเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอโจทย์ยากๆเนี่ยไม่ต้องตกใจดูก่อนเฮ้ยมันเป็นอย่างที่พี่โอ๊คสอนหรือเปล่า แล้วก็ค่อยไล่ไปตามลำดับโอเคนะอ่ะคราวนี้เรามาดูเฮ้ยแล้วมันเป็นอนุกรมอะไรทำยังไงให้ง่าย อันดับแรก ซิกมาตัวนี้เนี่ยก็คือ n เท่ากับ0ถึง t ใช่ป่ะจะเห็นว่าเวลาหาซิกมาก็คือผลรวมนี้เนี่ยตัวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือ n เพราะฉะนั้นไอตัวด้านหลังเนี่ยที่มันดูยุ่งๆเนี่ยเราดู n มันอยู่ตรงไหน n อยู่ตรงไหนครับนี่ไง n เนี่ยมันอยู่แค่เลขชี้กำลังนั่นเองเข้าใจป่ะ ไอตัวที่เป็นพายเพยอะไรที่มันดูตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันคืออะไรครับมันคือค่าคงที่ดีๆนี่เอง คือที่มันดูยากๆเนี่ยอ่ะเอาอย่างนี้พี่แทนเป็น k แล้วกันเนาะคือมันไม่มีอะไรเลยมันคือค่าคงที่ก้อนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นค่าคงที่ถามว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมอะไรบางคนมองออกแล้วนะถ้าเกิดยังมองไม่ออกอีกใช้ยังไงครับใช้เทคนิคที่พี่โอ๊คเคยสอนคือสมมติว่าเราอยากมองอนุกรมใดๆออกให้ง่ายนะครับแล้วยังมองตัวอยู่ในรูปซิกมาไม่ออกก็แตกออกมาให้อยู่ในรูปของผลบวก แตกอยู่ในรูปของผลบวกก็แทน n n ตัวแรก n เป็น0นะพี่ขอแทนนี้เป็น k ไว้เลยแล้วกัน ถ้า n เป็น0 0คูณ2ได้0พจน์ที่1ก็คือ k กำลัง0ใช่ป่ะคราวนี้มันเป็นผลบวกก็จะเป็นบวกด้วยอะไรครับพจน์ถัดไปก็จะเป็น k ยกกำลัง n เป็น1 2คูณ1ได้2ตัวต่อไป n เป็น2 2 2เป็น4ก็จะบวกไปเรื่อยๆนั่นเองซึ่งมาถึงตรงนี้เชื่อว่าหลายคนมองออกแล้วไอ้ตัวนี้เป็นอนุกรมอะไรครับ สังเกตไอ้เจ้าเนี่ยแต่ละพจน์เนี่ย k กำลัง0 k กำลัง2 k กำลัง4เนี่ยจะเห็นว่าค่ามันเพิ่มขึ้นแบบอะไรครับคูณไปทีละ k กำลัง2นั่นเอง นะซึ่งถ้าเกิดแต่ละพจน์คูณไปทีละ k กำลัง2เนี่ยเรารู้ทันทีเราเรียกว่าอนุกรมอะไรครับเรียกว่าอนุกรมเรขาคณิตนั่นเอง จบครับแค่นี้เราก็มองออกแล้วว่าอนุกรมเรขาคณิตเนี้ย มันเป็นอนุกรมอนันต์ข้อนี้นั่นเองนะครับซึ่งพอเรามองออกก็จะง่ายขึ้นแล้วนะครับสูตรอนุกรมเรขาคณิตสูตรอนุกรมอนันต์คืออะไรอันนี้ทุกคนต้องจำได้พี่โอ๊คจะทวนให้อย่างรวดเร็วนะครับก็คืออะไร st จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a1 ส่วนด้วย1ลบ r เมื่อค่าของ absolute r นี้เนี่ยจะต้องน้อยกว่า1นั่นเอง โอเคนะครับสูตรนี้ใช้บ่อยมาก ใครลืมก็จดไปนะครับใช้บ่อยมากก็สอบบ่อยมากอนุกรมอนันต์เรขาตัวนี้นะครับคราวนี้อ่ะเรารู้แล้วเป็นอนุกรมเรขาสูตรคือตัวนี้ถามว่าหาค่ายังไงเฮ้ยมันไม่มีอะไรแล้วมั้งหาค่าก็คืออะไรครับสูตรนี้เนี่ย มันมีตัวแปรอยู่แค่2ตัวก็คือ a1 กับ r ถ้าเรารู้ a1 เป็นอะไรเรารู้ r เป็นอะไรก็แทนเข้าไปก็คือจบใช่ป่ะนะครับซึ่งอ่ะไอโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะครับ a1 เนี่ยก็คือพจน์แรก a1 ก็เห็นชัดเจน a1 ก็คือค่าของ k ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1นั่นเองเห็นป่ะได้ a1 แล้วง่ายๆเองนะครับส่วน r เท่ากับเท่าไหร่ครับ r ก็คือ k ยกกำลังสองนั่นเอง แต่ตัวนี้จะแอบยุ่งยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้ตรีโกณช่วยเนาะซึ่งบางคนก็บอกว่าพี่โอ๊คแล้วถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องเช็ค f r น้อยกว่า1คือโดยส่วนใหญ่ต้องเช็คนะครับถ้าจะสมบูรณ์แบบทำแบบสมบูรณ์แบบจริงๆเพียงแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์แบบตัวเลือกหาค่าใช่ป่ะตัวเลือกหาค่าคำนี้ทุกข้อเนี่ยมันมีคำตอบแปลว่าอะไรแปลว่าอนุกรมนี้มันจะต้อง convergent หรือลู่เข้าหรือเอาง่ายๆคือมันหาค่าได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราสมมติฐานเลยว่า ค่าของ k กำลังสองเนี่ย หรือค่า r นี้เนี่ย absolute มันน้อยกว่า1แน่นอนคือเอาง่ายๆนะอันนี้พี่ก็จะข้ามไปไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาในตรงนี้สำหรับข้อนี้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นข้อที่ซับซ้อนขึ้นต้องพิจารณาในประเด็นของ FR น้อยกว่า1ด้วยเสมอนะครับอ่ะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แทนค่าเลยแล้วกันแทนค่าก็คือเราจะหาค่าเจ้านี่ก็คือผลบวกอนันต์ st ใช่ป่ะ ขอเขียนเป็น st เลยแล้วกันเนาะไม่เขียนซิกมามันเสียเวลาอันเดียวกันนะครับซิกมา n เท่ากับ0ถึง t นี้เนี่ยก็คือผลบวก อนันต์ st st ตัวนี้เป็นอนุกรมเรขาสูตรก็คือ a1 a1 ที่เราหาเมื่อกี้ก็คือ1ใช่ป่ะ a1 ส่วนด้วยนะครับ1ลบด้วย r นั่นเอง r ก็คือ k กำลังสองอ่ะคราวนี้ k ก็คือค่อยๆเขียนก็คือ square root 2 sin พายส่วน12ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองเนี่ยเห็นว่าพอมาถึงตรงนี้ ไอ้ประเด็นอนุกรมอนันต์เนี่ยไม่ใช้แล้วนะครับเพราะมันออกมาเป็นค่าหมดแล้วเข้าใจป่ะนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้ก็คือคำนวณค่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงตรงต้องใช้ตรีโกณมิติเพราะว่าไอ้มุมพายส่วน12นี้เนี่ยมันไม่ใช่มุมมาตรฐานไม่ใช่30องศา45องศา60องศาเนาะนะครับก็อาจจะต้องลงแรงนิดหนึ่งแต่บางคนจำได้นะพายส่วน12เท่าไหร่ก็แทนค่าเข้าไปแต่พี่ไม่เน้นจำหลักๆพี่เน้นคำนวณเอาแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น1ส่วนด้วยอะไรครับอ่ะค่อยๆไปแล้วกัน ส่วนด้วย1ลบด้วยอ่ะยกกำลังสอง มันคูณกันอยู่ก็กดเลขยกกำลังเนาะยกกำลังแจกแจงเข้าไป square root 2กำลัง2ก็ได้2ใช่ป่ะคูณด้วยไซน์ยกกำลัง2พายส่วนด้วย12นั่นเองซึ่งพอมาเห็นไซน์พายส่วน12ยกกำลัง2ตรงนี้ต้องนึกถึงสิ่งหนึ่งเลยครับสูตรตรีโกณเนี่ยเวลาเจอไซน์กำลังสองแล้วเป็นมุมหาไม่ได้หรือ cos กำลังสองเป็นมุมหาไม่ได้เนี่ยทำไงครับนึกถึงสูตรไหนสูตรเพิ่มมุมของตรีโกณเอาอย่างนี้ทวนให้สูตรเพิ่มมุมของตรีโกณมิติเนี่ยเราจะได้ว่านะครับค่าของไซน์กำลังสองเซตา ต้องยกกำลังสองด้วยนะครับไซน์ยกกำลังสองเซตาเนี่ยสูตรเพิ่มมุมมันจะมาจากสูตร cos 2เท่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ลบด้วย cos 2เซตานะครับส่วนด้วย2นั่นเอง สูตรนี้ใช้บ่อยมากนะครับใครที่จำไม่ได้จำซะนะหรือไปเปิดทวนที่พี่โอ๊คสอนให้ดี ใช้ในการทำข้อสอบบ่อย เขาเรียกว่าสูตรเพิ่มมุมคือมันจะเพิ่มจากมุมเซตาเป็น2เซตานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาลองดู จากตรงนี้เนี่ยอ่ะลองดูนะเราจะหาไซน์กำลัง2พายส่วน12ใช่ป่ะขอมาทดไว้ต่างหากแล้วกันเนาะ ไซน์กำลัง2พายส่วน12ใช่ป่ะก็จะเท่ากับเท่าไหร่ก็แทนเลยธรรมดาก็เป็น1ลบด้วย cos อะไรครับ2เท่าของพายส่วน12ขอคิดเลขในใจ2ก็จะหารตัดเหลือพายส่วน6ครับ ทันนะครับส่วนด้วยเท่าไหร่เอ่ยส่วนด้วย2นั่นเองจบแล้วการใช้สูตรนี้มันดียังไงนี่ไง cos พายส่วน6เนี่ยมันเป็นมุมมาตรฐานเรียบร้อยมันหาค่าออกมาได้นะครับ พายส่วน6ก็คือกี่องศา180หาร6ก็คือ30องศานะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ cos 30องศาก็ปิดนิ้วชี้ใช่ป่ะก็ตอบรูท3ส่วน2นั่นเอง เห็นป่ะมันก็ออกมาเป็นค่านะครับซึ่งอันนี้แอบเห็นนิดนึงข้อนี้เนี่ยมันเป็น2ของ2เท่าของไซน์กำลัง2พายส่วน12เนาะเพราะฉะนั้นนี้จัดรูปอ่ะย้าย2คูณขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับมันจะได้เหมือนรูปที่เราจะหาก็คือ2เท่าของไซน์กำลัง2พายส่วน12เท่ากับเท่าไหร่1ลบด้วย square root 3ส่วน2นั่นเอง นะครับโอเคอันนี้ก็มาทดไว้ต่างหากตรงนี้เนาะนะครับเท่านี้ก็ที่เหลือก็คือแทนค่าเข้าไปแล้วก็จะเป็น1ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วยอ่ะ1ลบกับ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้คราวนี้ ลบกับก้อนนี้เพื่อความรวดเร็วไม่เสียเวลาพี่ขอกระจายลบเข้าไปเลยลบกระจายเข้าไปก็เป็นลบ1ลบกระจายเข้าไปลบเจอลบกลายเป็นบวกนั่นเองนะตามให้ทันนะครับจบแล้วเห็นไหมนะออกมาเป็นเลขง่ายๆ1ลบ1ชึบชึบตัดกันเป็น0นั่นเองเพราะฉะนั้นสุดท้าย ไอ้รูท3ส่วน2เนี่ยกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปข้างบนก็คืออะไรครับ2ส่วนด้วย square root 3เป็นคำตอบสุดท้ายนั่นเอง จบไป โอเคนะครับเนี่ยนะอันไหนที่เราลืมก็ไปทวนแล้วกันเนาะนะครับถือว่า concept ที่พี่ให้เนี่ยข้อนี้ถือว่าปานกลางไม่ยากมากแต่โดยส่วนใหญ่เจอปุ๊บต้องกระจายตั้งสติให้ดีเฮ้ยพี่โอ๊คสอนอะไรมีเทคนิคอะไรบ้างทำเอาไปฝึกทำนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นแน่นอน โอเคอ่ะข้อนี้สมบูรณ์แบบแล้วตอบตัวเลือกไหน อุ๊บเดี๋ยว root 3มันอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ คูณ root 3ทั้งเศษและส่วน root 3คูณ root 3ได้3มันก็จะเป็นขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น2 root 3ส่วนด้วย3ก็ตอบตัวเลือกข้อที่2เป็นคำตอบนั่นเอง โอเคนะครับสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรแล้วจบนะครับไป โอเคไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าเนาะ